เราจะมาทำความรู้จักกับแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดจันทบุรีกันอีกหนึ่งแห่ง และถือได้ว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาวจันทบุรีเป็นอย่างมาก นั่นก็คือค่ายเนินวง ค่ายเนินวงตั้งอยู่ที่ตำบลบางกระจะ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ซึ่งถือว่าไม่ได้ไกลจากตัวเมืองจันทบุรี โดยใช้เวลาการเดินทางประมาณ 5-10 นาทีเท่านั้น เราก็มาถึงค่ายเนินวงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเดินทางท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ตามวิถีคนรุ่นใหม่หัวใจชุมชน กับการท่องเที่ยวค่ายเนินวงค่ะ ในนามโรงเรียนอนุบาลจันทบุรี ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัชยาจริตชีวะ ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงนิรัตน์เขียวอ่อนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2ค่ะ วันนี้พวกหนูจะทำให้ทุกท่านได้รับประสบการณ์ ความรู้ สาระ และความน่าประทับใจ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ออกเดินทางกันเลยค่ะ
เรามาถึงค่ายเนินวงแล้วค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะที่นี่มีความน่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก เพราะความสวยงามของโบราณสถาน และโบราณวัตถุที่เห็นมีความสมบูรณ์และสวยงามจริงๆค่ะ และที่สำคัญยังมีกลิ่นอายประวัติศาสตร์ที่น่าศึกษาอีกค่ะ
ก่อนที่จะเข้าเยี่ยมชมสถานที่เชิงประวัติศาสตร์ เราไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อควรปฏิบัติกันค่ะ
ห้ามสัมผัสหรือเคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆ ในบริเวณโบราณสถาน ข้อ 2 ห้ามขีดเขียนหรือกระทำให้เกิดรูป รอย ข้อ 3 ห้ามทำให้สิ่งของเกิดความเสียหายชำรุด
ข้อ 4 ไม่ทิ้งขยะหรือสิ่งปฏิกูลที่ทำให้เกิดความสกปรก ข้อ 5 ไม่หยิบฉวยหรือลักขโมยวัตถุโบราณ เพื่อนำกลับไปเป็นของที่ระลึก และข้อ 6 ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น เราอยู่ที่นี่ ป้อมปราการค่ายเนินวงนะคะ และนี่ก็จะเป็นกำแพงเมืองนะคะ แล้วก็มีคูน้ำค่ะทุกคน ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ เป็นคูเมืองและด้านหลังก็จะเป็นประตูต้นไทรค่ะ ประตูนี้ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของค่ายเนินวงค่ะ
ที่นี่คือคลังเก็บอาวุธใช้สำหรับสำรองอาวุธในสงครามไทยยวนค่ะ
คลังอาวุธที่ตั้งอยู่บริเวณตอนกลางของค่ายเนินวง เป็นสถานที่ที่ราชการในสมัยรัชกาลที่ 3 สร้างไว้เพื่อเป็นจุดกักเก็บอาวุธสระอาบน้ำช้าง หรือสระน้ำ เป็นสถานที่ในการเก็บกักน้ำ และเป็นที่ที่ใช้ในการอาบน้ำช้าง ณ บริเวณนี้เองจะประกอบไปด้วยประตูระบายน้ำแบบโบราณ เพื่อระบายน้ำลงสู่รอบคูเมืองนั่นเองครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
อยู่ที่ค่ายเนินวงจังหวัดจันทบุรีค่ะ และที่เราอยู่ตรงนี้คือ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพาณิชย์นาวีจังหวัดจันทบุรีค่ะ
และที่นี่มีความสำคัญยังไงคะ
เป็นที่รวบรวมประวัติความเป็นมาของจังหวัดจันทบุรีไว้ค่ะ เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพาณิชย์นาวี จังหวัดจันทบุรี จะจัดเป็นนิทรรศการประกอบไปด้วยความรู้โบราณคดีใต้น้ำที่ขุดพบเจอโบราณวัตถุใต้ท้องทะเลไทย หรือใต้ท้องทะเลจังหวัดจันทบุรีนั่นเองครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับครูเจของเราแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้ครูเจมาเป็นแขกรับเชิญของเราค่ะ
ครูเจคะหนูอยากทราบประวัติของค่ายเนินมนช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
โอเคครับสำหรับค่ายเนินวงนะครับครูเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าค่ายเนินวงเนี่ย มีประวัติความเป็นมาซึ่งเป็นจังหวัดจันทบุรีหรือเป็นเมืองของจันทบุรีเราเนี่ยเป็นเมืองที่4 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับที่เนี่ยถูกตั้งขึ้นมาในกรณีพิเศษ คือระหว่างไทยกับยวนเนี่ยมีข้อพิพาทกันในระหว่างเจ้าอนุวงศ์ของเวียงจันทร์เนี่ยนะครับคราวนี้รัชกาลที่3เองเนี่ยท่านก็บอกให้มาบัญญัติให้มาสร้างในเมืองเนี่ยเพื่อให้เอาอพยพคนจันทร์เนี่ยเข้ามาอยู่ในนี้ชั่วคราว ในช่วงสถานการณ์สงครามนะครับแต่คราวนี้เนื่องจากพอสร้างเมืองเสร็จเนี่ย ในค่ายเนินวงก็มีการเฉลิมฉลองงานกัน7วัน7คืน พอ7วัน7คืนเสร็จเนี่ยภาวะสงครามมันดันยุติลงพอดี นะครับเมืองนี้ก็ถูกเป็นเมืองที่ยังไม่เคยใช้งาน นะครับแต่บางคนเนี่ยที่มาจากเมืองในวัดในบ้านลุ่มเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยเขาไม่ได้อยากมาเริ่มต้นถิ่นฐานใหม่ที่นี่ เขาก็จึงย้ายกลับไปที่บ้านลุ่มเหมือนเดิม นะครับดังนั้นเมืองที่เนี่ยเองแล้วก็จะมีแค่ประชากรบางส่วนที่ยังไม่อยากย้ายกลับก็อยู่ตั้งรกรากที่นี่เลยแต่ส่วนใหญ่ก็80% ก็จะย้ายกลับไปที่บ้านลุ่มที่เดิมนะครับก็โดยประวัติศาสตร์ของค่ายเนินวงก็จะมีประมาณนี้นะครับ
วัดโยธานิมิตรนะคะ ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นวัดคู่เมืองกับค่ายเนินวงนั่นเองค่ะ
วัดโยธานิมิตรถือเป็นวัดที่มีความสวยงาม และมีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์อันเนื่องมาจากถูกสร้างให้เป็นวัดประจำเมืองค่ายเนินวงในสมัยรัชกาลที่3นั่นเองครับ ศาลหลักเมืองค่ายเนินวงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ชาวจันทบุรีส่วนใหญ่ให้ความสำคัญ และให้ความสักการะเคารพนับถือ แต่ภายในศาลจะแตกต่างจากศาลหลักเมืองทั่วไป เพราะที่นี่จะไม่มีไม้เสาหลักเมืองนั่นเองครับ
และหวังว่าวันนี้ทุกท่านจะได้รับความสนุก และสาระดีๆที่น่าประทับใจจากพวกเราสองคน และอยู่ในความทรงจำของทุกท่าน และหวังว่าทุกท่านจะกลับมาเยือนค่ายเนินวง ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ของชาวจันทบุรีกันอีกนะคะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาทางนี้ หวังว่าค่ายเนินวงจะเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ท่านนึกถึง และหากต้องการไกด์นำเที่ยวที่รอบรู้เรื่องค่ายเนินวง สามารถติดต่อพวกเราได้ที่โรงเรียนอนุบาลจันทบุรี เพราะความสนุกมักจะอยู่ในการเดินทาง ออกค้นหาโลกในมุมใหม่สไตล์คุณ ขอบคุณค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงรัชยาลืมในนามโรงเรียน